สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ ผมจะพามาดูว่าวันก่อนที่ผม ตัดยอดอ่าต้น สับปะรดอันนี้นะสับปะรดป่าอะไรเนี่ยเขาเรียกสับปะรดหรืออะไรนี่นะ นะครับ เงาะป่าเนาะเงาะป่าแล้วก็ทิ้งลงไปให้ปลากิน ปรากฏว่ามันสิเบิดบ่ครับวันก่อนผมมาให้อาหาร วันนี้เรามาดูนะครับว่ามันหมดหรือไม่หมดนะครับแต่อาหารผมก็เตรียมมาอีกนะครับ ไปดูครับที่ผมโยนลงไปเยอะๆในคลิปก่อนนะครับผมว่าเหลือไหมนะครับ อ่าในโคกหนองนาผมนะครับขออนุญาตหมุนนะครับอันนี้บ้านนะครับหลังบ้าน ของเรา ไปลุ้นกันนะครับไปลุ้นกันว่ามันจะเหลือไหม ดูครับดูครับดูจากฝั่งนู้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับในคลิปก่อน ที่ผมเอาลงนั้น โยนลงไปเกือบเต็มนะครับปรากฏว่าหมดเกลี้ยงเลยนะครับ ปลาตะเพียนผมกินนะครับ นะครับปลาตะเพียนผมกินบ่เหลือเครือกันยังบ่เห็นพี่น้อง เครือมันก็ยังบ่เห็นเลยนะครับพี่น้องนี่ครับ ต้นนี้ครับเขาเรียกเงาะป่าเลยทุกอย่างบ้านผมเอื้อนนั้น ผักบ่วงนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะโยนลงไปอีกนะครับพร้อมกับให้อาหารเม็ดนะครับ จะให้ปลากินอาหารที่เป็นธรรมชาติของเขานะครับ กินเกลี้ยงเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวโยนลงไปเลยนะครับผม เขาจะแข็งแรงนะครับปลาเขาจะแข็งแรง เพราะมันเป็นธรรมชาติที่เขาต้องการนะครับผม อันนี้ก็เกิดขึ้นเองนะครับเราไม่ได้ปลูกนะครับผม เด็ดให้ป้ากิน ผักบุ้งผักอะไรที่ผมเอามาปลูกเนี่ยเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ที่เอามาโยนลงเนี่ย กินหมดเลย โอ้น้ำ มายาลาบปักมือ ครับ ครับ ผมจะโยนลงไปเลยนะครับผม ให้มันอยู่หลายๆที่ วันก่อนผมทดลองดูแล้วนะครับว่ามันจะกินไหมครับ ปรากฏว่าหมดเลยนะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้จะโยนลงไปอีกครับ เดี๋ยววันนี้จะโยนลงไปอีก นี่ครับส่วนหนึ่งผมโยนลงไปบ้างแล้วนะครับ เขาก็จะแอบมากินตอนที่เราไม่อยู่ นี่ครับ จะโยนลงไปเลยครับ ไอ้กลุ่มปลากินพืชเขาก็จะมากินนะครับตะเพียน ตะเพียนพวกนี้นะครับส่วนปลากิน เนื้อกินอะไรที่กินได้ทั้งพืชทั้งสัตว์อย่างพวกปลานิลพวก อันนี้ก็จะให้อาหารเม็ดไปนะครับปลาดุก มาลุ้นกันครับ เดี๋ยวจะหว่านอาหารลงไปเลยนะครับผมเพื่อนๆนี่ปลาเริ่มเข้ามาแล้วครับ น่าจะไม่แห้งแล้วบ่อผมปีนี้นะครับ แต่ก็ได้เติมน้ำเข้าไปอยู่ช่วงหนึ่ง อันนี้ก็เดือนหาแล้วครับ เสียหอดเดือนหกแล้ว ฝนยังไม่ตกครับแถวบ้าน พายุไม่มาทางนี้ครับ ก็ดีครับจะได้ปลอดภัย หว่านแสกลงไปเลยครับพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันครับ ปลาจะขึ้นกินบ่ นะขึ้นมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว ปุบปุบปับปับแล้วพี่น้อง นี่เป็นความสุขนะครับเล็กๆน้อยๆ มาแล้วมาแล้ว บ่อนใหญ่ๆนี่ก็ พวกปลาตะเพียนครับตอนนี้ ผมเห็นอยู่แถวปทุมธานีนี่เขาเอาใบไม้นี่แหละครับ เป็นม้วนเป็นมัดมัดมัดนะครับมัดยอดไม้แล้วไปผูกไว้ในน้ำหลายๆวัน ให้ปลาตะเพียนเข้ามากินเสร็จแล้วเขาก็เอาใบไม้นะครับไปเป็นเหยื่อในการตกปลาตะเพียน นี่ครับมีปลาดุกขึ้นมาเมื่อกี้ อาหารดูครับ กินอาหารละ ก่อนหน้านี้หน้าหนาวเขาไม่กินเลยนะครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับดู ตัวนี้ครับดูน้ำหมุนเลย อืมเอาละครับ นี่ขึ้นกินดีครับวันนี้ วันนั้นขว้างแหก็ยังมีปลานิลมาติดอยู่นะตัวแต่ตัวไม่ใหญ่ ผมซื้อมาปลานิลที่เขาทำหมันนะ ไม่รู้ไปไหนหมด น่าจะโดนปลาช่อนจัดการ เพราะบ่อเรานี่รวมหมดนะครับปลาชงปลาช่อนมีหมดทุกปลา ปลาดุกปลานิลปลาตะเพียนปลาหมอ ผมไปขว้างแหกลับมาก็มาเทลงอยู่เรื่อยนะครับ อืมอันนี้ดีครับสนุกเลย ปลาขึ้นให้กินกินอาหารให้เราชมนะครับ ดูครับดู อ่าตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ถ้าไปควางแหนี่บ้าขึ้นซ้ำนี่เสอะ ม่วนแล้วพี่น้อง ดูครับ น้ำหมุนริ้วเลย อืมอยู่ริมทางนี้ก็มีครับ <coughs> ตะเพียนนี่เขาจะอายอาย ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ขึ้นมากินใบไม้นะฮะแต่กินอาหารไปก่อน วันก่อนผมก็โยนลงเยอะนะครับหมดเลย เกลี้ยง เลี้ยงไว้เวลาไม่มีอาหารก็พอ จับขึ้นมาเป็นอาหารได้พี่น้อง เลี้ยงไว้แล้วครับอยู่น้ำเฮือนน้ำซ่านบ่เสียหายพี่น้อง ว่างๆกับให้อาหารไปครับ เราเลี้ยงแบบไม่ได้เร่งอาหารไม่ได้อะไรตามธรรมชาติปล่อยธรรมชาติซะส่วนใหญ่ วันละสองสามวันมาให้ทีหนึ่งก็ได้ครับ ให้เขาฝึกหากินเองมั้ง จะได้แข็งแรง และที่ดีที่สุดมันก็คือมันสิบ่มันจนเกินไปครับ มันสิสับฮะ ยายไทย ซื้อน้ำมันกันแล้ว ซื้อน้ำมันมาตัดหญ้าครับ โอ้ตัวนั้นใหญ่ครับดูดูน้ำหาง บุบเลย ปลาดุกครับตัวนั้นขึ้นขึ้นแล้วมีน้ำปาก เป็นฟองอากาศเยอะๆนะคือกลุ่มปลาดุกนะครับ อ่ามีดีดหางแบบนี้พวกปลาตะเพียน น้ำหางพุ่งออกมา เนี่ยตัวนี้ใหญ่ครับอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวผมจะเดินไปหว่านรอบๆคลองก่อนนะครับ วันนี้แดดลมลมตกนะครับเพื่อนๆสบายครับไม่แดดเลย เย็นสบาย เขาพยากรณ์อากาศจะมีฝนตก แต่ไม่น่าจะใช่พื้นที่บ้านเราครับ เอาละครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับให้ดูปลาขึ้นกินอาหาร มันอาจจะไม่เยอะนะครับเหมือนที่ หลายๆท่านถ่ายมาจากวัดจากอะไรนะครับ แต่นั้นเขาเขาเลี้ยงไว้นานหลายปีนะครับตามแม่น้ำตามอะไร หน้าวัดอะไรอะไรต่างๆ ของเรานี่เป็นธรรมชาตินะครับอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ขอบคุณมากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ